ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บุญกิยพันธ์นะครับ ท่านอยากรู้ว่าผมเป็นใครมาจากไหน ก็กรุณาไปเปิดคลิปเสียง วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ผมก็ เล่าประวัติตัวเองอย่างย่อๆเอาไว้ให้ท่านได้ฟังนะครับทั้ง ทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าแล้วก็ยามเย็นนะฮะเพื่อท่านจะได้มั่นใจว่า คนที่กำลังคุยให้ท่านได้ฟังนั้น คือใคร แต่เพราะบางทีเราฟังใครเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามันเชื่อถือได้แค่ไหน เพราะว่าโลกในยุคปัจจุบันนั้นมันเป็นโลกแห่งการ ไร้ศีลไร้ธรรม นะฮะนั้นศีลก็บอกไว้แล้ว5ข้อแต่วันนี้ถ้าเราดูพฤติกรรมสังคม ในยุคปัจจุบัน เราก็จะพบว่า ผู้คนนั้น บกพร่องต่อเรื่องศีลทั้ง5ข้อ นะครับ เอะอะอะไรก็จะฆ่ากัน นะเอะอะอะไรนึกอยากได้ของใครก็ไปลักไปขโมยของเขา นะฮะ ลูกเมียใครไม่รู้ละผิดลูกผิดเมียไปหมด นะครับ และ ที่สำคัญอีกประการก็คือว่า โกหกหลอกลวง นะผู้คนทั้งหลายและดังที่เราได้ยินข่าวคราวกันมาโดยตลอด และบางครั้งก็ขับรถไปชนเขา อ้างว่าเมาไม่ได้สติเนี่ยผิดศีลทั้ง5ข้อ ถ้าสังคมมีศีลสังคมมีศีลจะนำมาซึ่งความสุขนะครับพี่น้องทั้งหลายครับ ทีนี้ วันนี้เป็นวันปิยมหาราช ผมได้คุยกับท่านมาด้วยการน้อมรำลึกนึกถึงที่พระองค์ท่าน ในหลวงรัชกาลที่5ได้ทรงพัฒนาประเทศให้ทันสมัยทันต่อประเทศพัฒนาทั้งหลายทั้งปวง นะฮะแต่ว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ พระองค์ท่านได้ประกาศไว้คือการเลิกทาส วันนี้ตั้งหัวข้อว่า ทาส ในอดีต กับทาส ในปัจจุบัน ไม่เหมือนกัน พระองค์ท่านประกาศเลิกทาสไปแล้ว แต่วันนี้ คนไทยกลับเป็นทาส โดยไม่รู้ตัวอย่างมากมาย ทาสในอดีตคืออะไร นะ เจ้านาย นะหรือว่า พ่อค้าคหบดี นะมีทาสอยู่ในเรือน ลูกออกมา ลูกคนนั้นก็ต้องเป็นทาสต่อไปที่เขาเรียกว่าลูกทาสอันนี้ก็เคยเป็นบทละครกันมานะไม่มีวันจบวันสิ้น นะครับพระองค์ท่านก็ประกาศ เลิก ทาส และ เราก็ทำได้สำเร็จอย่างดี แต่วันนี้ ต้องย้อนมามองว่า เมื่อพระองค์ท่านประกาศเลิกทาสไปแล้ว แต่วันนี้คนไทยเรา กำลังประสบปัญหาอะไร ที่เราพัฒนาไปไม่ได้ ขัดแข้งขัดขา วุ่นวายกันไปหมด แทนที่จะช่วยกันคิด ว่าทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้ ก็เอาแต่ปัดแข้งปัดขา แย่งกันเป็นใหญ่เป็นโต ทั้งที่เป็นประเทศประชาธิปไตย มีอะไรก็4 ปีก็มาเลือกตั้งตัดสินกัน นะก็ปรากฏว่าไม่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าเรายังเป็นทาสของอำนาจนิยม นะอันนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ในหน่วยงาน ก็แย่งกัน จะขึ้นเป็นหัวหน้า จะขึ้นเป็นผอ.จะขึ้นเป็นอธิบดีอะไรต่ออะไรถึงขนาดที่เรียกว่า ต้อง มีการซื้อขายกันผมก็ไม่เคยเห็นต่อหน้าสักทีแต่ผู้คนก็พูดกัน ว่า เขาซื้อขายกัน ในราคาที่มันแพงมากๆนี่คืออะไรอำนาจนิยม อยากได้อำนาจมาทำทุกอย่าง นะเพื่อจะล้ม ของเก่าคนเก่าให้ได้ นะบางทีก็มีการวางยากันอะไรต่ออะไรนี่คือปัญหาใหญ่มากๆในยุคปัจจุบันนะครับ คือทาสของอำนาจนิยม ในทางตรงกันข้าม ถ้ามนุษย์หรือพี่น้องประชาชนคนไทย นะจะเปลี่ยนแนวคิดสมัย คิดแบบใคร คิดแบบอาจารย์บ้วน ซึ่งผมก็ไม่ได้บอกว่าความคิดผมถูกนะ คืออะไร ผมมักจะบอกตัวเองบอกว่า เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่ง ที่ขานเรียกกันนั้นน่ะ มันแค่เป็นตัวกำหนดหน้าที่ ว่าคุณมีหน้าที่ทำอะไร คุณเป็นผู้จัดการ คุณเป็นอธิการบดีคุณเป็นอธิบดี มันก็มีหน้าที่ว่าถ้าคุณอยู่ตรงนั้นคุณต้องทำอะไร ถ้าคุณเป็นพัสดุคุณเป็นธุรการ คุณก็มีหน้าที่ว่า รู้ว่าคุณต้องทำอะไร มันไม่ได้แปลว่ามีใครใหญ่กว่าใคร นะเพราะความเป็นมนุษย์มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า คุณได้ทำหน้าที่นั้น ถึงพร้อม ถูกต้อง แล้วก็เกิดประโยชน์ต่อ ชาติบ้านเมืององค์กรหรือไม่ มันไม่ได้แปลว่า ผมเป็นอาจารย์บ้วนธรรมดา ผมจะต้องไปด้อยกว่าคนเป็นศาสตราจารย์ หรือผมเป็นอาจารย์บ้วนธรรมดา ผมไม่ต้องจะรู้สึกว่าโอ้ยเรามันต่ำต้อยเราไม่ได้เป็นอธิบดีมันไม่เกี่ยว สำคัญว่าการดำรงชีวิตเป็นอาจารย์บ้วนคุณทำประโยชน์หรือเปล่า คุณทำประโยชน์ได้ไหม นะฮะ ถ้าสังคมไทยคิดได้แบบนี้ ใครอยากเป็นอะไรก็เชิญไปเป็น โดยที่ไม่ต้องตะเกียกตะกายผมเนี่ยนึกได้จำได้ว่า สมัยรับราชการนะครับ เราย้ายมาสร้างมาพัฒนา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน เรามาก็ไม่กี่คนละครับ สมัยนั้นยุคนั้น เวลาเราจะ ผลักดันให้ใครขึ้นไปรับหน้าที่ ไปทำตำแหน่ง เป็น รองอธิการ เป็นผู้ช่วยอธิการ เราต้องไปแค่นไปขอร้องบอกขึ้นไปเป็นก็เป็นทุกคนว่าไม่อยากเป็นไม่อยากเป็น แต่โลกยุคปัจจุบัน มันตะเกียกตะกายทำร้ายกันแต่นี่ผมไม่ได้หมายถึงที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะหมายถึงว่าทั่วไป ถึงขนาดทำร้ายกันเพื่ออำนาจนิยมนี่เป็นธาตุที่น่ากลัวมาก เพราะมันจะนำมาซึ่งพฤติกรรมและความเลวร้ายอีกหลายประการ พอมันต้องการอย่างนี้มันก็มุ่งหน้าหาเงิน มันก็ไปก่อการทุจริต ก็เป็นทาสของเงิน นะครับ ทาสของเงินแล้วก็เงินเอาเงินไปซื้อ อำนาจนิยม ต่อไปอีก นะครับ และ เวลานี้ ประชากร <coughs> ของประเทศไทย ก็กำลังกลายเป็นประชากรที่กระปลกกระเปรี้ย ไม่มีคุณภาพ เพราะอะไร เพราะประชาชนบางส่วนนั้น ยังตกอยู่ภายใต้ อำนาจ ยาเสพติด เราเรียกว่าเป็นทาสยาเสพติด นี่แหละครับ ตายทั้งเป็น แล้วไม่ได้ตายคนเดียวนะไม่ได้ตายคนเสพนะ มันตายทั้งครอบครัว เพราะฉะนั้นนโยบายเรื่องนี้จะต้องจริงจังและต่อเนื่องต่อไป นะฮะเพราะว่าติดไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายที่บ้วนบางมาม่าเคยเจอคนที่เขาติดอยู่ติดยา นะบำบัดก็แล้วอะไรก็แล้วบำบัดแล้วติดคุกแล้วอะไรต่อแล้วสุดท้าย ก็ จากโลกนี้ไปเหมือนมนุษย์ขยะ พี่น้องครับ อันนี้ก็คือทาส ที่คนส่วนหนึ่งยังติดอยู่ และเดี๋ยวนี้สังคม ไม่เป็นทาสเหมือนยุคทิดบ้วน ยุคอาจารย์บ้วนยุคทิดบ้วนนี่ เราจะเป็นทาสอะไรครับ เราจะเป็นทาสของการประกอบกรรมดี ทุกคนต้องประกอบกรรมดีแล้วเราก็จะแข่งกันว่าโอ้คนนั้นนะเขาเก่งนะเขาดีนะเราไม่ได้อิจฉากัน นะแต่ในยุคปัจจุบัน เราเป็นทาสของวัตถุนิยม คุณดูเรื่องรถหรูผมไม่เข้าใจ คันเล็กๆที่นั่งก็แคบๆนะข้างในมันจะทันสมัยไฮเทคยังไงไม่รู้แต่ผมขับรถของผม ราคาไม่กี่สตางค์ผมก็ไปทำงานได้ ผมก็เดินทางถึงที่ผมก็ปลอดภัย ผมไม่จำเป็นต้องมีรถไปแข่งกับใคร เห็นไหมครับ ทาสของ การที่คนไทยตกเป็นทาสของอำนาจวัตถุนิยม สร้างบ้าน แข่งกัน นะฮะมีแต่อิฐหินปูนทราย นะแต่ต้นไม้ไม่มีป่าไม้ หายนะ เพราะอะไรครับเพราะเราเป็นทาสของอำนาจนิยมทาสของอำนาจเงินทาสของวัตถุนิยมและตกเป็นทาสของ สิ่งเสพติดทั้งหลายทั้งปวง ยาเสพติดนั้นก็เป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่ง แต่นอกเหนือจากยาเสพติดมันก็ยังมีสิ่งเสพติดรถหรูบ้านต้องใหญ่อยู่คนเดียวสองคนบ้านใหญ่ไปทำไมเยอะแยะ <laughs> นะก็แล้วแต่ท่านอาจจะบอกว่าผมโง่ก็ได้ หรือว่ามือถือรุ่นไหนใหม่มาฉันก็จะต้อง มีใหม่เสมออย่างเงี้ยแล้วก็ใช้เทคโนโลยีจากเครื่องสมมติมันมีอยู่หมื่นเทคโนโลยีใช้อยู่แค่ไม่ถึง10 <laughs> ก็เอามือธรรมดาก็ได้ นี่ก็เป็นการคุยกับท่านในวันสำคัญของชาติเพื่อจะเดินรอยตาม สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 วันนี้วันปิยมหาธาตุ ทาสในอดีตกับทาสในปัจจุบัน ไม่มีใครประกาศให้เราเลิกทาสได้นอกจากตัวของเราเอง เลิกทาสต่างๆได้หรือไม่ เชิญพิจารณาครับ
ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งน้ำแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร